มาเรื่องต่อไปกันดีกว่านะฮะ คือจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้นะครับ ทางเจ๊มอย108เขาเคยโพสต์นะฮะโพสต์หนึ่งเดี๋ยวทีมงาน
เออ ภาพเก่าก่อนเป็นโพสต์เก่า
มา โพสต์เก่าก่อนเลยเรื่องของพระเอกชักกลางกองหนังนะฮะ
เออพระเอก เออ อันนี้แหละ
นี่นะฮะไม่รู้ว่าโดนของอันนี้อันเก่านี่อันเก่าหรือขาดของขาดนะฮะมาทำงานก็ไม่มีวินัยมาสายกลับก่อนทำตัวเหมือนดังจนทีมงานเอือมล่าสุดเทกองแล้วเขาว่าเขาจะเปลี่ยนตัวพระเอกแล้วพ่อทั้งตัวเองเคยทำตัวไม่น่ารักแทนที่มีโอกาสแล้วจะดีขึ้นเฮ้อ
อันนี้เป็นอันเก่า อืม เออ เออ อันเนี้
นี่คือโพสต์เก่า
ยคือโพสต์เก่า แต่ล่าสุดอีเจ๊มอยมันมาอัปเดตละ
มาอีกแล้ว
มาอัปเดตเหมือนประมาณแบบอีสิ่งที่เจ๊มอยมันคิดไว้อะจริงด้วย อีพระเอกที่ชักกลางกองอะที่ทีมงานเหมือนประมาณแบบสงสัยอะตอนเนี้ยก็คือแบบตอนที่ไปหาหมอไงเขาก็เล่าอีกนางก็เล่าอีกเหมือนประมาณแบบว่าไอ้ตอนนั้นอะชักแล้วป่วยอะที่เราเล่าให้ฟังที่เราก็เล่าอะว่าจะพาไปหาหมอสุดท้ายไม่ไปเขาก็ลงเอ๊ะอ๋อสงสัยกันทำไมถึงไม่ไปวะเอ๊ะนี่เล่นของหรือเปล่า
อืม อืม เออ ทำไมถึงไม่ไป เออ อืม
เออสุดท้ายแล้วคือตอนเนี้ย เขาเปลี่ยนตัวละ
เปลี่ยนตัวแล้ว
ปลดเลยเหมือนประมาณแบบอ้าวไหนๆคุณก็ไม่มาคุณทำตัวสำมะเลเทเมานู่นนี่นั่นบ้าง
อืม
มาเทกองมาสายบ้างก็เลยเหมือนประมาณกูขอเปลี่ยนตัวแล้วกันเป็นพระเอกจอจาน
นี่ไงดูนะฮะบรรทัดล่างๆที่เจ๊มอย108โพสต์บอกอุ้ยสุดท้ายได้พระเอกจอมาเสียบเล่นหนังแทนแม้ลุกไม่ให้แต่ฮีใจสู้เห็นว่าจะเปิดบวงสรวงเร็วๆนี้ปักหมุดรอนี่ส่วนอีพระเอกชักเขาให้โอกาสแล้วไม่คว้าไว้อะไรประมาณนี้
เออ อืม เออ ด้วยความที่พระเอกชักเนี่ย
อืม
เขาเหมือนประมาณแบบวันนั้นที่เราเล่ากันไงว่าแบบเออเขาเคยมีเรื่องเสียหายหาย
เออ อืม
ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละเรื่องอะไรบ้าง
ก็คือมีเรื่อง
เรื่องรถ
รถถ้าย้อนกลับไปนะ
เออ
เรื่องรถที่เป็นข่าวดัง
อืม
นะฮะมีอะไรอีกอย่างก่อนหน้านั้น
ทวงเงินโดนทวงเงินเออแล้วก็มีเหมือนประมาณแบบต้นสังกัดก็ออกมาเตือนไงนะตอนนั้นบอกว่าทำงานต้องมีวินัยหน่อยนะ5
อ๋อทวงเงินด้วย
4 3 2มาทุกวันนี้ก็ยัง
ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ
ซึ่งที่อื่นเขาไม่ได้เฉลยโอ้อันนี้เราเฉลยเลยพระเอกของงงไหม
นี่ไง คุณดูพาดหัวข่าวนะฮะ ทาง เจ๊เดี๋ยวนะเจ๊มอยเขาโพสต์ไหมพระเอกขอไม่
ทางที่อื่น ไม่
แต่ของเรา
แต่ของเรา
คุณดูบาร์ประเด็นของเราเฉลย
พระเอกขอเฉลยเลยโดนปลดฟ้าผ่าแล้วที่ใบ้ไปเมื่อกี้ประกอบกับที่ใบ้ไปเมื่อกี้น่าจะรู้กันแล้วว่าพระเอกขอคือใคร
พระเอกขอ คราวนี้เรามาดูเม้นคนที่มาเม้นเดากันมาดีกว่าชาวเน็ตนะฮะเขาเม้น
ชาวเน็ตมาเม้นเดาอ๋อนี่ไงเอาพระเอกขอใช่เอาพระเอกขอมาจากใช่พระเอกขอเปล่านะพูดได้ไหมพี่ตี้นี่
ใช่ นี่ ขอชอนอ
ขอชอนออ่ะอันนี้โอ้เฮ้เลยนะเอาเฮ้เฮ้เลยนะเออใช่อพชหรือเปล่าอ่ะใครอ่ะอพช
อพชคือใครอ่ะ
อ่ะไม่รู้
พจน์
พจน์อานนท์เหรอ
อานนท์หรือเปล่า นะฮะเอ๊ขอชอนอ
เออต่อปะ
ตอไหน
เออต่อเตีย
ต่อเอ๊ ตอนไหนอะ
เออ
นะฮะอ่ะแล้วก็มีข้อความคอมเมนต์อื่นๆด้วยนะฮะที่แบบว่าเอ๊ะอยากจะรู้เหลือเกินว่าเป็นใคร
เออรอหัวหน้าห้องนะคราวนี้ก็ไม่ต้องรอหัวหน้าห้องกันละ
อืม อ่า
ถ้า เอาก็ของเราก็เหมือนประมาณแบบจริงๆเราไปสืบมาก็ใช่พระเอกขอนนี่แหละ
ขอไข่
โดนปลดกลางฟ้าโดนปลดกลางอากาศเลยแล้วคนที่มาแทนคือใครรู้ป่ะ
ใคร
อันนี้เดี๋ยวฉันจะเฉลยให้พระเอกจอนี่คือใครรู้ไหม
ใคร
แจ็คแบ็คแจ็ค
อุ้ยแจ็คแบ็คแจ็คนะ
ถูกต้อง
ที่เคยเป็นนักร้อง RS
ถูกต้อง
อุ้ย
คนนี้แหละเป็นบุญของเขาเหมือนประมาณแบบผู้จัดเห็นบุคลิกแบบเป็นคนน่ารักนิสัยดีนู่นนี่นั่นไป
อืม อืม
มา พระเอกคนนั้นก็ปลดฟ้าผ่าไปเลยฉันจะเอาแจ็คแบ็คแจ็คเนี่ยมาแทน
เดี๋ยวนะแต่ผมนะถ้าขอไข่ที่ผมเข้าใจนะกับแจ็คแบ็คแจ็คเนี่ย
คนละบุคลิกเลยเนาะ
คนละบุคลิกคนละ character กันนะ
คนละ character ใช่
เออ อื
นั่นแหละพระเอกจอที่จะมาแทนก็คือแจ็คแบ็คแจ็คส่วนพระเอกขอไปหากันเองว่าเป็นใครทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร
ม อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวก็ต้องรอเขามาพูดเองอ๋อไม่มาพูดแล้วแหละเพราะตอนแรกได้ยินว่าเหมือนจะมาอยากจะให้มางานบวงสรวงไหนๆคุณก็มาเคยเล่นเคยมาคุกคีนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาอ๋อไม่ไปครับผมไม่เป็นตัวสำรองใคร
ทำไม อ๋อ เดี๋ยวนะคือปลดไปแล้วแต่เชิญให้มางานบวงสรวง
จบ หมดไปแล้วอยากจะเชิญเหมือนประมาณแบบมางานบวงสรวงหน่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไหนๆคุณก็มาเคยมาเล่นนู่นนี่นั่น
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ไปไปมามาเขาก็บอกว่าเหมือนเขามาเป็นรองแจ็คอะเขาไม่มา ฉันก็เลยงงเหมือนประมาณว่าแล้วตอนที่คุณได้รับเป็นบทเป็นพระเอกอะ
อืม เออ
ทำไมคุณไม่ทำตัวดีๆแล้วคุณงานบวงสรวงคุณจะได้มาแบบสง่าผ่าเผยแล้วก็มาเปิด
อืม
ตัวโอ้คุณได้ขึ้นเป็นพระเอกเลยนะ
อืม
เป็นพระเอกหนังเลยเด้อเธอ
เออโอ้โหอันนี้เดี๋ยวก็รู้เลยสิถ้าเกิดว่าเรื่องไหนเดี๋ยวจะมีบวงสรวงแล้วคุณแจ็คเล่นเนี่ย
รู้เลย
รู้เลยอ่ะ
รู้เลย
รู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร
รู้เลยว่าเป็นแล้วรู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นใครอืมนะฮะประมาณนี้นะครับพระเอกขอ
เนาะ ที่อื่นไม่เฉลยเฉลยเฉยงงไหม
อืม เฉลย
แกไปคนแรกเลยนะ
อะไรอ่ะใครขึ้นเนี่ยใครขึ้นตรงเนี้ยพระเอกขอก็รับผิดชอบกันไป
น่าจะให้นั่นน่ะฝั่ง CGOB เนี่ยน่ะไปกันก่อนเพราะอยู่ๆก็มาขึ้นเนี่ยเฉลยนี่เฉลยเลยสรุปแล้วเราจะเฉลยแค่รายการเฉลยแจ็ค
ครับผม เราพูด ขึ้นขอไข่ผมพูดชื่อเลยนะชื่อคุณต่ำนะฮะที่เป็นคนขึ้นอันนี้นะฮะก็ให้ถูกคนนะครับ
ตอนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะว่าเป็นใครทุกคนรู้แล้วแหละเนาะ
อืมครับผม
ไปตามกันเอาเอง
ครับผมนะฮะ
มา